ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราช่องและเพจหมาแกะหนังก็ขออนุญาตมารีวิวเรื่อง Den of Thieves Pantera หรือว่า Den of Thieves 2 นะครับ ก็เป็นหนังภาคที่ 2 ของหนังชุดนี้ที่ ถ้าสมมติใครคิดว่านี่เป็นหนังแอคชั่นก็เบรกไว้ก่อนเลยครับ นี่เป็นหนังอาชญากรรม เน้นพูดคุย เน้นให้คนดูเข้าถึงบรรยากาศที่เข้มข้นในเรื่อง ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นแบบนั้นเช่นกันครับ หนังภาคนี้จะเล่าเรื่องราวต่อจากหนังภาคแรก แต่ว่าคุณก็ไม่จำเป็นต้องดูหนังภาคแรกมาก่อนก็รู้เรื่องครับ หนังภาคนี้จะเล่าเรื่องราวของการไปปล้นที่เก็บเพชรที่หนึ่งที่ฝรั่งเศสครับ ก็หลังดูจบส่วนตัวแล้วนี่เป็นหนึ่งในหนังที่ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีภาคต่อตั้งแต่แรก เพราะว่าซึ่งภาคแรกก็โหนู่นก็ 7 ปีแล้วมั้ง 6-7 ปีแล้วมันนานพอสมควรแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะสร้างภาคต่อ แล้วก็เรื่องนี้ก็มีประกาศสร้างภาค 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ส่วนตัวแล้วผม รู้สึกว่าผมชอบนะ ไม่ได้เป็นหนังที่รู้สึกแย่อะไร แต่ว่า ก็การโปรโมทของไทยเนี่ยแหละ ที่ทำให้หนังเรื่องนี้มันดูเป็นหนังแอคชั่น นี่ไม่ใช่หนังแอคชั่น นี่เป็นหนังอาชญากรรมแบบระทึก thriller ทำให้คนดูรู้สึกตามตัวละคร ทำให้คนดู ซึมซับกับแผนที่ตัวละครวางไว้ แล้วก็เป็นการปล้นเหนือเมฆที่เขียนอยู่ในชื่อหนังด้วยครับ ภาคแรกมันมีกลิ่นอายของ หนังของไมเคิลแมนอย่าง Heat ที่เป็นหนังปล้นรวมถึงโรนินด้วย Heat ส่วนตัวแล้วมันเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบมากนะ Heat ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณ 3 ชั่วโมง สำหรับความยาวนะ แต่ว่าเรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันมีน้ำเยอะไปหน่อย อย่างเช่น บางช่วงมันก็พอเดาได้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง ถ้าสมมติคุณดูหนังแนวนี้มาเยอะ ถ้าสมมติคุณดูเรื่องราวที่มัน มาแนวปล้น วางแผนปล้นทำภารกิจอะไรพวกนี้ พอถึงช่วงเวลาที่มันเป็นแอคชั่นแล้วก็ถือว่าทำได้สมการรอคอยอยู่เหมือนกัน ถ้าให้ถามว่าชอบภาคไหนมากกว่ากัน ต้องยอมรับว่า มันสูสีนะ ภาคแรกมันมีความแบบ cliché แต่ว่าภาคนี้มันเหมือนกับเขาพยายามจะทำสิ่งใหม่ แล้วก็เขาทำออกมาได้สนุก แต่ว่า ก็มีบางช่วงที่มันรู้สึกว่ามันกักไปภาค 3 เหมือนกัน เริ่มที่จุดเสียดายกันก่อนแล้วกัน จุดเสียดายของหนังภาคนี้เลยคือ การเล่าเรื่องเนี่ยแหละครับ คือเข้าใจแหละว่ามันเป็นเสน่ห์ของหนังภาคแรกที่เน้นบทสนทนา เน้นคำพูดที่ทำให้เรารู้สึกอินกับภารกิจ มันพอเดาได้ว่าเรื่องราวมันจะไปในทิศทางไหน หนังเรื่องนี้มีเก็บรายละเอียดจากหลายๆเรื่องเอามาใช้ในหนังเรื่องนี้ ซึ่งก็ทำให้หนังเรื่องนี้ก็ดูสนุกเหมือนกับภาคแรกครับ แต่ว่ามันจะเป็นหนังที่ค่อยๆวางแผน ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แบบภาคแรกเป๊ะเลย โดยก่อนที่เราจะได้ดูเรื่องนี้ ผมก็รู้มาก่อนว่าหนังเรื่องนี้มี 2 เวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันหนึ่งจะยาว 144 นาที ส่วนเวอร์ชั่นที่ปล่อยฉายทั่วประเทศเราเนี่ยจะยาว 130 นาที ซึ่งหลังดูจบผมก็ไปเช็คข้อมูลว่าเอ้ยมันมีอะไรทำไมถึงตัด ซึ่งพอตัดแล้วอ่ะผมรู้สึกว่า สิ่งที่มันตัดไปอ่ะมันทำให้หนังสนุกกว่า แล้วก็คาดเดาได้ยากกว่า คือถ้าสมมุติคุณได้ดูเวอร์ชั่น 144 นาที มันรู้สึกว่ามันก็ยืดๆอยู่เหมือนกันจากที่ ไปอ่านรายละเอียดมา แล้ว จุดหนึ่งที่รู้สึกว่ามัน drop กว่าเดิมเลยคือ ผมรู้สึกว่าบางช่วงอ่ะ ตัวละครมันยังไม่ได้รู้สึกน่าจดจำเท่าภาคแรก ภาคแรกยังมีตัวละครที่รู้สึกน่าจดจำกว่า นี่มันเหมือนกับน่าจดจำแค่ตัวพระเอก อย่างเจอราร์ด บัตเลอร์ โอชีแจ็กสันจูเนียร์แล้วก็ตัวผู้หญิงที่เป็นแฮกเกอร์แค่นั้นแหละ ส่วนตัวอื่นๆผมรู้สึกว่าเหมือนกับเป็นตัวละครรองๆมากกว่าคืออาจจะเป็นเพราะว่าภาคแรกมีนักแสดงที่เราอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตามากกว่าด้วยมั้ง แต่ว่าในภาคนี้เหมือนกับขายแค่2คนนี้ แล้วก็เคมีของทั้งสองคนนี้ก็ทำให้หนังเรื่องนี้ดูไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ตัดมาที่ข้อดีกันบ้างครับ พวก Sound Effect ความเข้มข้นในการประพันธ์เพลงถือว่าทำออกมาได้ดีมาก อย่างเช่นฉากปล้น ฉากเอฟเฟกต์เสียง การเปิดตู้เซฟ การเปิดนู่นเปิดนี้ เอฟเฟกต์ปืนถือว่าทำออกมาได้สะใจดีใช้ได้เลย แต่ว่า อย่างว่าครับนี่มันเป็นหนังอาชญากรรมแบบ thriller มันไม่ใช่แนวแอคชั่น เพราะฉะนั้น มันจะเน้นไปที่ การซึมซับบรรยากาศที่ส่วนใหญ่มันจะเน้นดนตรีแบบขรึมๆเท่ๆ ให้เรา hook ไปกับเรื่องได้ ซึ่งในเรื่องนี้ก็ต้องยอมรับว่าการตัดต่อดูแล้วมันดูไหลลื่นขึ้น แล้วก็ดูมีงบมากขึ้นด้วย คือภาคแรกผมจำได้ว่า ฉากหนึ่งที่น่าจดจำแต่ว่าก็ยอมรับว่ามันมีตัดไปมี shaky cam บ้างก็คือฉากที่ยิงกันบนถนนน่ะ ซึ่งก็ยอมรับว่าหนังเรื่องนี้ตอนดูครั้งแรกผมก็คิดว่าแบบเฮ้ยมันไม่น่าจะสู้พวกซิคาริโอได้ แต่ว่าพอดูแล้วอ่ะเฮ้ยมันมันจริงๆนะ แต่ว่ามันมันแค่นั้น สิ่งหนึ่งที่ในเรื่องนี้เสนอออกมาได้ดีกว่าเดิมเลยคือ การออกแบบโลกครับ พวก world building ผมรู้สึกว่าการออกแบบโลกที่เป็นโลกแห่งอาชญากรรมนี้มันดูใหญ่ขึ้นกว่าเดิม สเกลมันดูใหญ่ขึ้น ภารกิจมันดูลุ้นกว่าเดิม แม้มันจะมีบางช่วงที่ มันเขียนบทแบบแปลกๆนิดนึง อย่างเช่นแบบ plot hole บ้าง ซึ่งมันก็เป็นปกติของหนังแนวนี้อยู่แล้วล่ะ ที่มันจะต้องมี plot hole หรือว่า plot armor ที่ทำให้ตัวละครนั้นดูแกร่งขึ้นมาแบบผิดมนุษย์ แกร่งขึ้นมาผิดมนุษย์ในที่นี้ก็คือแบบฉลาดเกินคน หรือว่าตัวละครรอบข้างดันโง่ ซึ่งในเรื่องนี้ก็มีตัวละครแบบนั้น แต่ว่า เพื่อความบันเทิงก็สามารถทำได้ดีครับ แล้วก็หนังเรื่องนี้เป็นหนึ่งในหนังที่มันเน้นบทสนทนาใช่ไหมครับ ซึ่ง ผมรู้สึกว่าบางช่วงที่มันเน้นแบบเนื้อจริงๆอ่ะ มันเล่าออกมาได้น่าสนใจนะ แม้อาจจะดูแบบเอ้ยมันคุยมันอาจจะดูเบื่อๆไปบ้าง แต่ว่าผมเข้าใจนะ แต่ผมรู้สึกว่า ยุคหลังๆเนี่ยมันมีหนังไม่กี่เรื่องแล้วครับ ที่ต้องการจะทำแนวนี้ แนวพูดคุย แนววางแผนทำภารกิจตั้งแต่ต้น คือส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นก็เป็นอารมณ์พวกซีรีส์แล้วล่ะ พวก Money Heist ที่เราเห็นทาง Netflix ทำขึ้นมานะ เราไม่ค่อยได้เห็นกับหนังโรงแล้ว ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็มีกลิ่นอายของยุค 90 ที่เราเคยเห็นจากพวก Heat อยู่เหมือนกัน แต่ว่ามันก็ปรับไม่ให้ดูตกยุคจนเกินไปด้วย ก็ถ้าสมมติให้ใส่เรื่อง Den of Thieves 2 เป็นสมการก็ Den of Thieves 2 ก็เท่ากับ Den of Thieves บวกด้วย Ronin แล้วก็บวกด้วย Heat ครับ ก็สรุปแล้วนี่ก็เป็นหนึ่งในหนังที่อาจจะไม่ได้มันแบบที่มันโปรโมทไว้นะ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าผมดูแล้วมันก็ ดูไปได้เรื่อยๆ มันมีเปิดประตูสำหรับภาคต่อด้วย ซึ่งหนังภาคนี้ก็ยอมรับว่ามันมีหลายจุดที่เดาได้เยอะตามสูตรสำเร็จของหนังปล้นหนังอาชญากรรม แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับเลยคือ ผมรู้สึกว่า production ของงานภาคนี้ดูอัปเกรดขึ้นมาก งานภาพวิวทิวทัศน์ ในฝรั่งเศสถือว่าถ่ายทอดออกมาได้สวยงามมากๆครับ รู้สึกว่าเรื่องนี้จะมีฉากหลังอยู่ที่นีสแม้บางฉากมันจะเวอร์ไปนิดนึงแบบ plot armor มันเยอะไปหน่อยก็ตามครับ ก็ Den of Thieves 2 Pantera ฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง และเพจหมาแกะหนังด้วยนะครับ